คุณผู้ชมไปดูอุทาหรณ์นะเพื่อนร่วมงานกันไม่ลงรอยกันไงแต่ถ้าไม่ลงรอยกันแล้วทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะฮะสาวรายหนึ่งมาร้องเรียนบอกว่าเนี่ยเพื่อนร่วมงานแอบเทน้ำยาน้ำยาล้างห้องน้ำใส่ลงไปในกระติกน้ำของเธอ
อืม โอ้โห
ดื่มเข้าไปเนี่ยโหอาเจียนเนี่ยนะคะน่ากลัวมากไปหาหมอก็เลยต้องมาร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
จริงๆแล้วมันเหมือนพยายามฆ่าได้เลยนะคุณนุ่นเพราะว่าบางท่านเนี่ยแพ้แล้วด้วยความเคารพไม่ใช่สนับสนุนนะฮะคือน้ำยาล้างห้องน้ำบางทีนำไปใช้ในเรื่องของการที่คิดสั้นนะคุณผู้ชมฮะโอ้
อ๋อ เนี่ยแหละคือผู้เสียหายเนี่ยเป็นหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะเป็นคนทุ่งสงอำเภอนครศรีธรรมราชเธอเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าระหว่างทำงานรับจ้างล้างแก้วอยู่ที่ร้านน้ำชาเนี่ยอำเภอทุ่งสงเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยลงรอยกันเนี่ยเดินไปหลังร้านดูพฤติกรรมแปลกๆดูน่าสงสัยนำน้ำยาล้างห้องน้ำใส่กระติกน้ำดื่มส่วนตัวของเธอทำไมถึงรู้ เพราะตอนแรกก็ดูเห็นแปลกๆแหละ แต่พอดื่มน้ำในกระติกนั้นเข้าไปอ่ะปรากฏเจ็บคอ คลื่นไส้แล้วก็เวียนหัว ต้องพากันหามส่งโรงพยาบาลนะคะ หมอก็บอกว่าเนี่ยคุณมีสารพิษในร่างกาย แล้วต้องรักษาตัวนอนโรงพยาบาลนานถึงสิบสี่วันนะคะ หลังออกจากโรงพยาบาลเธอก็นำใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความที่สภ.ทุ่งสงทันที ลองไปฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายรายนี้ค่ะ
แล้วก็สงสัยว่า เอาน้ำยาล้างห้องน้ำใส่ในกระติกน้ำค่ะ
คือเป็นกระติกน้ำที่เราใช้กินส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัวใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากเรากินเข้าไปแล้ว
หลังจากกินเข้าไปแล้วก็มีอาการ เจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่าคลื่นไส้คลื่นไส้เวียนหัว
อืมแล้วไปไหนต่อครับ
แล้วก็เดินออกไปหาเจ้าของร้านค่ะบอกว่าขอกลับบ้านก่อนได้ไหมพอดีป้านั้นรู้สึกว่าเวียนหัวทำไม่ไหวแล้ว
อืม
ความจริงเป็นยังไงต้องพิสูจน์นะคะก็เลยตอนนี้เนี่ยตัวอย่างน้ำในกระติกเนี่ยล่าสุดมีการส่งไปตรวจและให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์กันไปเลยว่ามันมีสารพิษอะไรบ้างอันตรายมากน้อยแค่ไหนถ้าผลตรวจพบว่าสารพิษมีผลต่อชีวิตเนี่ยเข้าอย่างที่คุณต่วยบอกเลยข้อหาพยายามฆ่าค่ะ
แต่ว่าก็ต้องให้เกิดความเป็นธรรมก็อยากจะฟังทางฝั่งของคู่กรณีว่าคู่กรณีเนี่ยทำแบบนี้จริงๆหรือเปล่าที่สำคัญเคยทำงานอยู่ที่ร้านน้ำชาในอำเภอทุ่งสงก็ไม่แน่ใจว่ายังทำงานด้วยกันได้ไหมนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะก็ฟังให้รอบด้านเพื่อเกิดความเป็นธรรมด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม